ก็สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับเราทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะให้น้องช้างเล่นน้ำอีกเช่นเคยครับหลายวันแล้วเนาะ หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะที่น้องช้างไม่ได้เล่นน้ำครับ วันนี้แม่แม่ควานก็เตรียมถังครับดูสิครับ สายอยากเล่นมากมากเลยครับ นานแล้วเนาะหลายวันแล้ว นี่อยากเล่นน้ำครับเลยจัดให้เลยครับผมให้น้องเล่นน้ำอีกครับ เช่นเคยครับวันนี้ ดูว่าดูเชฟ ขึ้นรอเลยครับผม อ่าขึ้นรอแม่ควานเลยครับนี่ครับ โอ้แสดงว่าอยากเล่นหนักครับเนี่ยอยากเล่นอย่างแรงเลยครับอยากเล่นอย่างแรงเลย อ่ารอก่อนลูกรอก่อนเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้รอก่อนครับใจเย็นลูกพี่ โอ้ โหเงียนครับเงียน แต่เงียนครับวันนี้ อันนี้เป็นถังเล็กนะครับผมเพราะน้องขึ้นขึ้นลงง่ายนะครับ มีถังใหญ่อยู่ครับเนี่ย ก็รอให้น้องโตกว่านี้นิดนึงเนาะเพราะติดท้องอยู่ครับผม ก็ให้เล่นถังเล็กไปก่อนนะครับ นี่ก็ของคุณแม่พันทิพย์นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยนะครับผม ไปไงครับหลายวันแล้วไม่ได้เล่นน้ำครับผม วันนี้คอยดูว่าเขา จะ เอาเต็มที่ไหมครับวันนี้ กด อึดอัดครับหลายหลายวันแล้วเนาะ เก็บกดมาหลายวันแล้วครับ เปียกแม่ควานได้ลูกเอ้ย น้ำน้ำไม่ค่อยเยอะครับน้ำเพิ่งไหลเนาะไหลค่อยครับน้ำไหลค่อย สสจะเลย โอ้จะกลิ้งก็มันยังกลิ้งไม่ได้ครับ น้ำยังน้อยอยู่ครับผม เอาเอาเอาจะยังไงนี่เอา เอาเป็นท่าไหนเนี่ยเอา เอา <laughs> ดูสิครับ ดูสิครับคุณแม่ครับ เอาละครับ งานเข้าแสงจันทร์แล้วครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ
อืม
หกหมดสิลูก เนาะขึ้นนั่งดีๆสิครับอืมอย่างนั้นแหละขึ้นไป
จะเต็มกันไหมวันนี้น่ะ
<laughs> ไม่เต็มหรอกครับวันนี้ไม่เต็มแน่ๆครับดูสิครับ ลุกขึ้นสิลูก ลุกขึ้นแต่เอ้ย
ไม่ต้องเล่นกันแล้ว
<laughs> เอาเริ่มต้นใหม่ครับ จะรีบไปไหนลูกจะรีบไปไหน ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ อ่าขึ้นไปจะมีน้ำยังไงลูกเอ้ย ตัวเองเล่นเทออกหมดแล้วหนูเห็นไหมหนู อ๋อพอดีเอียดเลยครับเนี่ย ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย <laughs> นี่ช้างปุ้มปุ้ยมั้งครับนี่ อืมแน่นทุกทุกอ่างครับ นกใหญ่เลยครับผม นกใหญ่เลยครับ เราไม่ได้เล่นให้ได้ให้เล่นเล่นทุกวันนะครับผม มาอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมให้เล่นทีหนึ่งครับ เป็นนานๆอย่างนี้ทีหนึ่งเนาะเพราะยังเล็กอยู่ครับ ให้เล่นทุกวันไม่ได้ทุกวันก็ฉีดๆแป๊บเดียวก็ พอแล้วทั่วๆร่างกายก็โอเคแล้วครับตอนนี้เห็นเขา อยากเล่นมากเลยครับเดินวนอยู่นี่นะครับ ออกควานเดินมาตรงนี้ไม่ได้เลยปีนป่ายครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้เลยฮะ นี่ก็จะจัดให้น้องเลยครับผม ให้เออมีความสุขหน่อยเนาะ อ่าสายยางสิลูก แม่แม่ดึงสายยางออกหน่อยแม่ โอ้เข้าไปยัง อืม อ๋อครับดูสิครับฉลาดไหมครับนี่เอาสายน้ำสายยางใส่ปากเลยครับเนี่ยกินน้ำใหญ่เลยครับดูสิครับ โอ้ด้วยความฉลาดของน้องนะครับ ไม่ใช้งวงเลยครับ ทำอย่างกับช้างโตเลยครับช้างใหญ่เลยครับเนี่ยอย่าเทนะลูกนะ เอาแล้วไม่ให้เล่น นกต่อครับผม นกกันต่อเลย นี่แหละครับ ความสุขเนาะ เราชอบแบบนี้ครับผม แต่เราก็จัดให้ไม่ได้ทุกวันเนาะ <laughs> ยังเล็กอยู่ครับ นานๆทีเนาะคงไม่ว่ากันนะครับ
ทำแต่ยางเหรอคุณพ่อ
สนุกไหมลูกหืม สนุกไหมครับ โอ้ มีความสุขจริงๆ มีความสุขจริงๆเลย ลูกชายพ่อนี่มีความสุขมากเลยวันนี้นี่ โอ้ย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  ฟินครับฟินครับ อีกเดือนสองเดือนก็สงสัยขึ้นไม่ได้แล้วครับนี่ โตโตเร็วครับ น้องแสงจันทร์ของเราอีกเดือนสองเดือนสงสัยจะเจอตัวนู้นแล้วครับนู่นทางใหญ่เลยครับ อันนั้นของแม่อ๋อยนะครับ ผมก็ขอบคุณแม่อ๋อยด้วยครับ ก็ของลูกบอลเป็นของพี่จาเนาะ อืมเนี่ยครับนี่แหละ เป็นของแม่แม่ผู้ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ รักน้องแสงจันทร์ของเรานะครับ เพื่อเผื่อเพื่อแผ่กับน้องแสงจันทร์ของเรานะครับ ผม ท่านมีแต่ให้นะครับ ผมให้ความรักแก่น้องๆเนาะ น้องช้างของเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผม เห็นแล้วครับออกมากลิ้งแล้วครับออกมากลิ้งแล้วครับดูสิครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวทำสิครับ ตึ้ม <laughs> ตีลังกาเลย <laughs> เอาเอาลุกไม่ได้เอาลุกให้ได้นะเอา เอา เอา ขึ้นไปไหม <laughs> อืม อืม อืมตามไป อืม อืม ท่าอะไรเนี่ยลูกหืมท่าพุ่งเหลาเหรอ ออกเสียงครับออกเสียงครับ พอยัง ฮะพอแล้วมั้งเนาะพอแล้วแหละ ยังไม่พออีกเหรอ พอแล้วมั้ง เล่นใหญ่เลยครับ สนุกใหญ่เลยครับผม มันสุดๆสะดุดสดิ่งเลยครับเนี่ย มันสุดๆเลยครับ มาปลดปล่อยให้มันมากเลยครับ พอยัง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามน้องแสงจันทร์ได้นะครับผมทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับผมก็ ช่วยช่วยหน่อยนะครับช่วยแชร์ต่อๆให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ